เฮ้ยไอเรื่องฟงแก้ไฟอย่าใช้นะ
ไม่เป็น
บอกก่อนนะ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้คุยกันเล่นพี่เดี๋ยวคุยกันเล่นไม่มีหรอกพี่
แล้วก็ ตอส12 คนมีเดิมพันปะหรือว่าจะเล่นแบบชิว
เดิมพันก็ได้
ก็ได้เฮีย
สัก20,000ก็ได้10 วิน10 วิน20,000ก็ได้
ได้แบบนั้นก็ได้ใช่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 
ก็ซ้อมไปด้วยมันแค่แบบมีอะไร
ใส่สูตรเลยเนี่ย
พี่มีสนับไม่ใช่หรอ
ใส่สูตรเลยมันจะได้แบบไม่ต้องงงกัน
ไม่ใส่สูตรอะไรมันติดกูดาว
เอาเหรอโอเคโอเค
หรือว่าฝั่งเราจะถอดเสื้อให้หมดเลยไหม เอาไง
ถอดเสื้อหมอก็ได้
เสื้อก็ได้
ทำไมไอ้เบนจามินมันเดินแบบแปลกอ่ะดูดิ
มันมุมมองพี่ปรับมุมมองเป็นมุมมองวีพี่
มา12 คนนะ
ครับ
โอเคครับ
มา
ฝั่งเราถอดเสื้อด้วยพี่
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
ถอดเสื้อดีกว่า ไป
มาโชว์ถอดเสื้อดิมาโชว์
เอาเชี่ยกามที่ไหนอีกอะ
เฮ้ย เหมือนเขาอยากสี่อ่ะ
ถึงอยากกูก็ไม่ให้หรอกฮัลโหล
โอ้โห
โอ้โห
เย็ดหีหีฉี่ มาเร็วมา
มา ไม่นำ
ไม้นำเลยเอาไม้นำเอาไม้เปิดเอาไม้เปิด
มาเล่นวงนอกเดี๋ยว
ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูไม้นำหน้าเธอ
เล่นไม่ปั๊มยานะเล่นไม่ปั๊มยานะเนี่ยอย่าลืมนะ ไปไม้มาแล้ว
ไปดินีโน่เอ้ย
เอาเฮียไม่ปั๊มยาเฮีย
เปียก กูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเปียกปั๊มยาไอ้สัตว์ โอ้ปั๊มยากันลืมเลยฝั่งแม่
ฮัลโหลแก๊งมึงปั๊มยา เอ้าไอ้เล่นไม่ปั๊มยาอย่าเพิ่ง
ไม่ชุบไม่ใช่เหรอพี่ปั๊มยาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่พี่หมาเขาบอกไม่ปั๊มยานี่กูเห็นปั๊มกันลืมเลย
ก็ได้ครับเอ้ยพี่เจบี
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลความหมายความหมายผมอะคือไม่นี่ไม่อะไรวะไม่ชุบ
อ๋อไม่ชุบ
ใช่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 ไม่เป็นไร
ก็ครับพี่โอเคครับ
ก็ซื้อก็ได้
กูก็งงกันเลยไม่มีใครปั๊ม
โอเคโอเคโอเค ก็ไม่นับก็ได้
อะไรอ่ะ
นี่มันเบนจามินดีกว่าเนี่ย
อุ้ย
ไม่หลับไม่นอนแก่หน้ามึงไอสัตว์ไอหลานเหี้ย
นี่ก็คืออะไรเล่นปั๊มยาได้ใช่ไหม
หัวลิงนี่
ปั๊มยาไม่ชุบ
ไอ้หัวลิงคือใครอ่ะ
ไปลิงไป
มาฝั่งนู้น
เล่นปั๊มยาไม่ชุบนะปั๊มยาได้ไม่ชุบนะ
โอเค
จริงๆอยากเล่นชุบว่ะ
ผมก็อยากเล่นชุบเหมือนกัน
เล่นชุบมันไม่ไหวเราเลยนะเว้ยวันนั้นมันโดนเราลู่ยับเลย
รออะไรอ่ะร้องด้วยเวลาคนตื่น
ปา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 มาหนึ่งสองสาม ไม้เข้าเลยไม้เข้ามีดรอต่อเลย เฮ้ยอย่ากระจายออกขวาหน่อย
ได้
ติดเพื่อนนี่เหี้ยถ้ากูไม่วิ่งติดเพื่อนกูได้แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์ มึงดูแม่งนี่เหลือกี่ตัวเองไอ้เหี้ย มึงดูเพื่อนเราดิเข้ากันเองยับเลยไอ้เหี้ยมึนชิบหาย จากจะชนะแล้วด้วยไอ้เหี้ย เล่นใจร้อนกันจัดเลยไอ้เหี้ยพวกเราอะ คิวที่เทมันคนที่เอ็น เฮ้ยมึงพยายามเข้าออกกันหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงยัดกันกระจุยเลยอะ
พี่ผมขอโทษพี่
พยายามวิ่งเข้าออกกันหน่อยเว้ย
เหลือน้อยไม่ต้องนัวเยอะเหลือน้อย
ใช่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเว้ยถ้าเหลือน้อยอ่ะบางทีแบบมีดเจอกับไม้ให้ไม้เลยให้ไม้ก่อนเลยมึงค่อยแทงหลังเอา กลัวมึงเข้าไปคีด้วย
มาเชลผมสับเน้น damage
ไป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 เหมือนเดิมเลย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 
เบิร์ดให้เดี๋ยวเบิร์ดให้เล่นเลย
อย่ามั่วอย่ามั่วเฮ้ย
มันตีโดนได้ไงวะเหี้ย
ตาย
เล่นเล่นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็นพี่เล่นใจเย็นพี่เล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
ให้เพื่อนเล่นเอาฟ้ามาดิ
ตาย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 
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูกระโดดแล้วไอ้เหี้ยโดนอีโมเฉยเลยไอ้สัตว์
ให้เพื่อนเล่นเลย
ตายพี่ตายตายตาย
โอเคให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนเล่นไม่เข้าไม่เข้า พอให้เพื่อนเล่นเลย
ตายพี่ตายตายตาย
สวยสวยไปไปไป
เลือดกู65โดนมาเชเดียวตายเฮียงง
โดนขี้เปล่า
ไม่มันมีคีมาเชมันมีคี
โดนอีโม
ไม่เราแข่ง
ไม้เบสอะเปลี่ยนเป็นไม้ป๊อกแป๊กเลยไม้เบสไม่ต้องเล่นเล่นเป็นไม้ป๊อกแป๊กไปเลย
เราพยายามเข้าออกกันหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยเพราะบางคนกูก็รู้อยู่เว้ยไม่ยังไม่ได้จับอาวุธอะไอ้เหี้ยเล่นมาเปล่ากันนานอะ พยายามเล่นเข้าออกกันหน่อย วิ่งขวาเลยวิ่งขวาวิ่งขวา
วิ่งขวาไปน่ะไม้เข้าแล้ว โอ้โห
ไอ้เหี้ยเปิดถีบด้วยประเด็น
ตายตายตาย
ไม่ตายได้ไหม
เราไหวพี่เราไหว
ตายตายตายเปียกใจเย็น
ลงสองได้ลงสองได้พี่ทางหน้าทางหลังทางหน้าหลัง
สวยเคลียร์กันเอง
ตัวเดียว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  แกโทษ
เล่นเลยเอ้ยเปียกเปียกเปียกช่วยเพื่อนเปียกเปียก
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยปล่อยผมช่วย
สวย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 
ไม่ตีแล้วทำไมไม่บูทหลบวะไอ้เหี้ย
ใครเรียกมาเชสลาผมก็ได้พี่
กูบูทเข้าไปแล้วคือกูจะบูทกลับคือกูกำลังบูทกลับเว้ยแล้วตีมาไม้แบบตีมาเลยอ่ะเพื่อนเราอ่ะ
เท่าไหร่แล้ววะ2-1ปะ
2-1พี่
เออใช่พี่
ไม่ทำไมไม้เองทำไมไม่บูทกลับอ่ะน้อง
spacebar กด spacebar กลับอ่ะเอาไม่เอาต่อเลยมา
เหมือนเดิมเลยขวา
เขาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดันแล้วดันเลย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 อย่ามั่วอย่ามั่วไหว
เหี้ย
ตาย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 
ตายตายตายสวยสวย
เหลือเยอะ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 
ไหวไหวไหวยืนคน
ไอเดียคนเนี่ยพี่สวย
สวยสวยมามามา
เมื่อกี้ใครเดินมาเชอีโมผมวะ
ไอ้เหี้ยกูโดนไม้เพื่อนตัวเองทุกไฟเลยว่ะเอาใหม่เอาใหม่ดิ
ลุงก็รอหลังๆเลยวิ่งวนหลังเลยไอเทลอ่ะไม่ต้องรีบดิ
ลงมาเชอีโมเลยอ่ะมันเลิกไปโตอีโมเลยแล้วนะ
ไม่ต้องรีบดิ
มาเชมีอีโมด้วยเหรอ
ให้ไม้เล่นไปก่อนก็ได้จังหวะไม้เปิดอ่ะพอไม้เล่นแล้วแบบรอทิ้งจังหวะแป๊บนึงแล้วเข้า
มาเชมึงอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะบางทีแบบมึงสับแบบ <coughs> มัน damage อ่ะปึ๊บ
คือตอนนี้เราเข้ามั่วจัดเลยวิ่งซ้ายรอบนี้วิ่งซ้าย
เอาเลยมันมาตัวเดียว
เข้าเลยเข้าเลยเว้ยหนูเว้ยเลยตัดแล้วตัดให้แล้วตัดให้แล้ว
ตายตาย
ทีละคนเลย
หลังเลยพี่
สามตัวไอ้เหี้ยกูยื้อให้สามตัวยังไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยเย็ดเคสวยค่อยๆเล่นปั๊มยาไปค่อยๆเล่นหลุมยัดไปเออเหี้ย
เปลี่ยนแป้นพิมพ์แป๊บนึงนะรอแป๊บนึง30วิ
กี่วิละ
ว่า
เออสมมติถ้ามีคนตายเราไม่ต้องกดเกิดกันเลยเนาะ
ให้มันจบก่อนก็ได้พี่
ใช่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 โอเค
เมื่อกี้
พี่รอแป๊บนึงนะพี่ตอนเปลี่ยนแป้นพี่
โอเคครับโอเค
แล้วผมเข้างั้นเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้พี่
ไปบอกเขาดิ
เขาจำกัดไหมว่าต้องเล่นไม้อะไร
ไม่บอกคนหนึ่งไม่บอกคนหนึ่ง
ไม่แต่พี่ต้อบอกให้เล่นไม้เนี่ย
มาโชว์ไปมาโชว์ไป
ว่ามาโชว์โดนลงอย่างเงี้ยแน่
ไอ้ยี่เปียกมันติดบัฟในสัตว์
น้องน้องน้องเด็กเดินได้ดีมากน้อง
มีใครอยากสลับมาเล่นไม้ไหมผมอยากเล่นปากหลังมากมีใครสลับไหม
ได้มาแล้วมาแล้วกูเปลี่ยนละ มาโหลดได้ยินปะ
พี่สายฟ้าเข้าห้องน้ำพี่
อ๋อโอเค ไอ้เหี้ยกูจะกดบุ๊ทมันไปโดนตลอดเลยโดนแบบทีเหมือนกดตัวคิวอ่ะ
มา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 
ไปไปไป
มาเชพี่เทลเล่นแบบบูทคนไปมาใช่ปะ
มามามาพี่ต๊อดอยู่ปะ
มามามา
มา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  เฮียเอ้ยไหลไปนู่นเฮีย
ตายพี่ตรงนี้ตายพี่
โอ้ย
โนน้องไหวเปล่า
เฮีย โอ้ยตัวมันไหลยังวะไอ้เฮีย ไม้โอ้โหเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราเหลือเยอะพอๆกันเลยเหลือเท่ากันเลยเฮียถ้าค่อยๆเล่นไหวเนี่ย กูว่าแล้วต้องโดน มุมโคตรน่าโดนขี้อ่ะไอ้เฮียเอ้ย4-1ไม่ไหวเฮียเราสามคนตีแม่งไม่ตายสักตัวเลยเฮีย
พี่เบนพี่เบนพี่เบน
โนน้อง
กี้เก็บไปเป็นร้อยแล้วนะ
พี่ใครเล่นมาเชียร์มาเล่นไม้ผมขี้ของพี่เบนไปสองรอบแล้วเนี่ย
ผมโดนเพื่อนชี้ตลอดเลย
มาไอโน่กูเล่นให้
สับเลยสับเลยก็ได้สับเลยก็ได้เปลี่ยนไอ้นีโน่งไปเล่นสนับก็ได้นะมึงเล่นหมัดเปล่าบ่อยกูว่ามึงน่าจะต่อยได้อยู่อะ
สนับไม่มีไม่ใช่เหรอพี่
ก็เล่นได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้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 
เห็นไม้ไหมไม้มีแบบไอติดที่หัว
มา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 ต่อเลยมา
วิ่งซ้ายหน่อยวิ่งซ้าย บอกวิ่งซ้ายไปเปิดขวาเออ
เปิดนะ
เฮีย
ตายสวยเขาคิดกันเอง
ตายตาย
ไปทางหน้าทางหลังเพื่อนทางหน้าทางหลังบุ๊กไปบุ๊กไปบุ๊กไป
เพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน เฮ้ย
อย่านัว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 
ไหวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นไหวไหว
ตาย เล่นขอโทษนะ
มันรับไรอำรับแม่งคืนมันจะร้องปาก
เดินพี่เลยสอง
พอกลับมาออกมาออกมาที่เหลือออกมาเลยที่เหลือออกมาเล่นเลยอย่านัวอย่านัวอย่านัว
สวย
อย่านัว
สวยตัวเดียวคนเดียว
หมด อ๋อนี่เกิดมาได้ไงวะ
ไป
มั่วจัด
แล้วเราเข้าไปเปิดทีไรแม่งฟรีตลอดเลยแบบ
ผมโดนมีดสามเล่มอ่ะ
เออไม้เราชอบโดนเปิดก่อนตลอดเลยโดนขี้ไอ้เหี้ยเปิดเขาไม่เคยขี้เลย
งั้นก็ไม่แบบไม่ต้องเล่นแบบไม่ต้องแยกเลยอ่ะ
เราเล่นเงียบด้วยพวกเราอ่ะตรงไหนโดนแบบเงียบกริบเลยฝั่งเขาแบบคุยกันตลอดเลยเรียกกันตรงไหนไม่ไหวเรียกตรงไหนไม่ไหวเรียก
ใช่ใช่พูดหน่อยพูดเลยเนี่ยมันกระจาย
เราเล่นกันเงียบจัดเลยไอ้เหี้ย
ขวาเลยออกขวานะออกขวานะไปขวาเลยนะมึงเชื่อกู เลยนั่นแหละ ไป
เข้าวงไฟเพื่อนหาเพื่อนหา
สวยเอาหน่อย
ข้างหลังหมดแล้วไปเอาข้างหน้าไปเอาข้างหน้าไปเอาข้างหน้า
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
สายทีเดียวพี่สวย
ตัวเดียวเองค่อยๆเล่นก็ได้
ตัวที
ให้ปากหลามยัดก็ได้
ไม่ต้องมุง
สวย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 
เท่าไหร่แล้วพี่สกอร์
สวยแล้ว
มาเชียพยายามอย่าสับโดนเพื่อนนะเว้ยไอ้เหี้ยมีแค่สองเล่มก็จริงแต่โดนทีมันเจ็บหนักนะเว้ย
reset เวลาด้วยนะใครจะ reset เสีย700 reset เวลาเฮ้ยพวกมึงทำดีแล้วเอาแบบเมื่อกี้ออกขวาเว้ยค่อยๆเล่นใจเย็นๆเว้ยพวกมึงทำได้ แค่นั้นแหละ
ครับพี่ครับพี่
reset เวลาเอาใครไปหายไปไหนอะ
นับคนกันเลย
12
ตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะ
ครบพี่ครบครบครบ
ครบครบ
ไปเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไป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 วิ่งขวานะวิ่งขวาวิ่งขวา วิ่งขวาเราไม้วิ่งยัดซ้าย
ขวาขวาต่อเลยสวยสวยสวย
สวยพี่
โทษพี่
ตายตายตาย
อย่าไปเล่นใน story เราโดนแม่งนะเนี่ยผมบอกเลย อาวุธแม่งก็เนี่ยพอๆกันเลย SOYER อาวุธก็เหมือนไม่ต่างอะไรจากอยู่ใน feel story อะ SOYER
อยู่ที่ทีมไฟด้วย
ใช่อย่างว่าแหละพวกเราแม่งไม่ได้ซ้อมกันเลยแล้วเราเปลี่ยนคนด้วย เราเปลี่ยนคนบ่อยด้วยแม่งเลยไม่ค่อยทีมเวิร์กอะมันเละอะพี่พูดตรงๆเลย เละจัดอะ
ตอนนี้เท่าไหร่วะสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้นับอะพี่ไม่รู้เท่าไหร่
5363วะเนี่ยนะ
น่าจะ53
โดนลุงหงอขี้
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมผมเล่นปากหลามเอาปะ
ผมอีโมหลังไปสามตัว
มึงให้ลุงเล่นปากหลามดิคนหนึ่งอ่ะ
ลุงขี้
ผมยิงไปสามมันหลังตัว
ขอโทษขอโทษขอโทษมาโชว์
กูแบบหาจังหวะบูทแบบพวกเราวิ่งแบบวนจัดอ่ะกูแบบกูบูทแล้วแบบมันจะชอบไปโดนเพื่อนตลอดเลยเว้ย
ใครสลับอ่ะใครสลับไปเล่นไม้
นี่ กูจะพูดอะไรอย่างหนึ่งนะไม้อ่ะมึงรู้หน้าที่มึงเว้ยปากหลามรู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้วปากหลามอ่ะไปเก็บตัวปั๊มยาเว้ย
เข้าไป
พยายามบูทอ่ะไม้มึงไม่ต้องไปบูทใส่มันเว้ยไอ้พวกตัวปั๊มยาเล่นเลย
ช่วยเพื่อนเฮ้ย
สัตว์เอ้ย
สวยสวยเขาอีโมกันเอง จะตายเหี้ย
สุดยอดไปเลยฮาฟสุดยอดไปเลยฮาฟ สุดยอดไปเลยฮาฟ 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 จังหวะมีตั้งเยอะฮาฟแต่อีโมกูได้
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าช่วย
เหมือนตั้งใจอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้สัตว์
ไม่ทำไม
Sorry
ไม่ลุง
โดนเองอีกอ่ะ
กูจะพูดอย่างหนึ่งนะ คือทำไมคอทีมคอไม่ได้ทำไมแทงโดนเพื่อนตายไอสัตว์เอ้ยทำไมอุทานออกมาได้วะงง ฮะ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นพี่
ใจเย็นน้องใจเย็น
ไม่คือผมอยากรู้ไงว่าทีมเราอ่ะมันเป็นอะไรทำไมถึงว่าแบบบอกจุดเพื่อนทำไมมันบอกไม่ได้ทำไมแต่ทำไมถึงตอนแบบตีโดนเพื่อนตาย แทงโดนเพื่อนตายอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงอุทานออกมาได้ ตรงไหนไม่ไหวอ่ะมึงพูดเลย
มา
กูไม่ได้โกรธตรงนี้มึงอีโมกูเว้ยลุง
ต่อเลยต่อเลย ขวาขวาออกขวาไปออกขวาออกขวาไม้เขาเปิดไม้เขาเปิดออกขวาไป
ตายตาย
ตายตายตาย
มาเชียร์ตาย
หมดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมโดนสองผมโดนสองสามสาม
ตายคือจบเลย
ตายเพื่อนสวย
พอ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  เราเอ้ย
ถ้ากูตายก่อนก็จบแล้ว
ตาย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 พี่
เฮ้ยไม่ตายหรอ
หลบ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 ได้พี่หลบได้ปะหลบได้ปะหลบหลบหลบได้หลบได้ไหมหลบได้ไหม
ถ้ากูตายก่อนก็จบแล้ว โดนมาเชเพื่อน กูโดนเพื่อนฆ่าตาย3-4 รอบ
เพื่อนเขาบูทออกไม่เป็นหรือเปล่า
พี่โอบอกตายมาโชว์ดีตายดิ
เอาพี่มันได้อีโมมาโชว์สักหน่อย
แต่หมาเมื่อกี้มันขี้เรายับเลยนะเว้ย
เต็ม
เฮ้ยผมโดนเพื่อนฆ่าตาย3-4 รอบไปนะพี่ตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ยใช่ไหม
ไม่ได้เล่นเลย
เอาดี
โดนเพื่อนตาย3-4 รอบแล้ว
หน่อย
มึงนี่กูจะบอกอะไรให้มึงพยายามวิ่งเข้าออกกันหน่อยเว้ยพยายามปล่อยให้เพื่อนเล่นถ้าเพื่อนเข้ามาตัดให้อ่ะไอ้พวกไม้อ่ะมึงยืนค้ำหน้าไปเลย
ไม้ไม่ต้องไปถีบนะมันเสียเวลา
ใช่
เล่นแบบคุยในวอล
ไม่ต้องถีบให้ปากหลามเล่นไปไม้นำไปเลย มาเชียร์ปากหลามเราจังหวะ2ไปมันวิ่งแยกกันอ่ะเห็นปะ
สวยพี่สวย
ไฟนี่ไกล ไหวเขาเคลียร์กันเองเขาเคลียร์กันเองสวย
ตายตายตาย
สวยพี่ไปช่วยในวงช่วยในวงพี่ช่วยในวง
ต่อ
สวยเพื่อน
เพื่อนสวย
หมดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
สวยสวย
เละเป็นโจ๊ก
มีการซีคิวผมว่า
ให้เรากี่คนวะ
เยอะโดนเพื่อนตลอด
เทลบูทเป็นไหมผมถามตรงเลยเทลบูทเป็นปะ เทลบูทหลบเป็นปะ หรือบูทไม่เป็น ถ้ามันจะโดนเพื่อนอ่ะบูทออกดิ
ใช่ไหม
ไม่บูทอ่ะบูทอ่ะบูทไปทางอื่นอ่ะ
พี่สายฟ้าบูทจะ
กด spacebar มึงกดตีแล้วมึงก็กด spacebar เลย
เป็นปะเนี่ยทำเป็นไหม
เออบูทจะบูทผมจะบูทไปหาพี่สายฟ้า เข้ามา
เฮ้ยมาแล้ว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงบอกแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
กลับมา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 
ถอย
ไม่เดี๋ยวเราเล่นแยกเลยเอาไม้อ่ะไป5 คนอ่ะแยกไปเลย5 คนแล้วอาวุธอื่นอ่ะวิ่งซ้ายมันให้ไม้เข้ามานัวแล้วเราแทงโดนกันเองเราฟันโดนกันเองยับยับเลยเว้ย
ใช่ใช่ไม่งั้นหรือว่ามึงหรือว่าไม่อย่างนั้นอ่ะมึงก็เข้าไปวงกลางเลยไอ้ไม้อ่ะมึงให้แบบมึงเปิดให้เดี๋ยวมันก็แทงกันเองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรา
นะพี่
เหมือนมันไหน
ไม้5ไง มีกี่คนมี3ไอ้เหี้ย ไอ้ลุงแล้วมึงเปลี่ยนอาวุธมึงไม่บอกคนอื่นอ่ะ
เอ้าบอกอยู่แต่ฟ้าบอกเดี๋ยวแล้วใครบอกอ่ะบอก
มากูเล่นไม้ให้ก็ได้มา
ไอ้ลุงเล่นปากหลามอ่ะ
ไม่กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย เราอาวุธเซตกันไปแล้วกูก็ว่าอยู่ทำไมมันเละจังวะไอ้เหี้ยไม้เราน้อย
มาต่อสวยปะ
ไม้วิ่งแยกขวาเลยอาวุธอื่นซ้ายอาวุธอื่นไปซ้ายไม้วิ่งขวา
เฮ้ยตรงเยอะเยอะเยอะไปเยอะไป
โดนลุมโดนลุม
ตายพี่ตรงนี้ตายพี่
ตาย
สวยพี่ตัวเดียวตัวเดียว
ฝั่งนู้นต้องจบให้ได้อะเราต้องมาช่วยฝั่งเนี้ย เออมาโชว์โอ้ย ไอ้เหี้ยมีดเข้าหลังแบบจ่อแบบจนจะจูบอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะไซคออยู่แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไม่ก็ เลยต้องวิ่งตาม
เนี่ยมันไกลเกินด้วยมาช่วยไม่ได้อะมันไกลไกล
วิ่งไปไกลมากเลยพี่ไปข้างนู้น
ไปทางเดียวกันได้ปะพี่ขอไปทางเดียวกันเลยได้ปะ
พี่เห็นไหมล่ะไปทางเดียวกันแม่งก็ตายรวมกันหมดพวกเราอ่ะแม่งตีโดนกันเองหมดเลยผมจะหาวิธีแยกให้อยู่เนี่ย
ลองดูก่อนลองดูก่อนตอนเนี้ย ขอ
มันแบบว่ามันฝืนเล่นอ่ะพี่เข้าใจมันฝืนเล่นป่ะแบบเพื่อเข้ามาตัดให้มันก็ไม่ยอมออกอ่ะพวกเราอ่ะ
มาเด้อ
วิ่งตรงไปเลยวิ่งยัดตรงไปเลย
เลย
โอ้เย็ดแม่เข้าตัวเดียวกัน
สวยพี่
แดกท่อมจนเอ๋อพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เกือบตาย
ใจเย็นอย่านัวอย่านัวอย่านัว
ตายตายแทงแทง ตาย
หมด
สวยใจเย็นใจเย็นอย่านัว
สวยสวย
โอ้ ตุ้มเป๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา
สวยแล้ว
กูว่าเราต้องซ้อมกันบ้างแล้วแหละไอ้เหี้ยฟาร์มจนแบบไม่มีความเป็นทีมเวิร์กเลยอะเล่น story อะ ไม่มีทีมเวิร์กแม้แต่นิดเดียว ไปเดไม้นำเลย
ต่อนะ
ไม้นำเลย ไม้นำเลย กูปล่อยแม่งเข้ากันก่อนละกูไม่เข้าแล้วไอ้สัตว์
เขายังไม่เอาเขายังไม่เอาพี่กลับมากัน
กูไปเปิดตัวไหนเฮียเพื่อนตามมาแทงหลังกูหลังพุนทุกดอกเลยไอ้เฮีย
เอานะเว้ยรอบนี้เอาให้ได้นะกูขอเลย
มา
พร้อม
วิ่งขวาวิ่งขวา
ขวาไปขวาไป
สวยสวยสวยโอโฟนสวยมากสวยโอโฟน
เพื่อนเราตายเหรอเพื่อนเราตายไอ้เหี้ย
ตาย
พอ
โดนไม่ตายด้วยไอ้เหี้ยกูคิดว่ายื้อไหวน่ะ
สวยพี่ ตาย ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว
อย่างไว
หลบได้ไหมหลบได้พี่หลบเลยหลบเลย
ตายอ้าวไม่ตาย
เล่น
เล่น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 
พี่
ตายตาย
สวยสวยไปไปไป
ขอโทษนะขอโทษนะ
รอครับผมอยู่ฝั่งพี่ชายด้วยได้ไหมครับ
ไกลๆก่อนครับกูเล่นอยู่ สัตว์กูทืบแม่ง
เย็นพี่
เหรอครับตอนครบแล้วครับพี่
ยังไม่ถึง10ครับสุดหล่อ
10-4ครับพี่ นับสกอร์อยู่ครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
เรื่องอะไร
เลข1675ครับพี่ขอบมากครับ อันนี้เล่นต่อไหมครับพี่
เล่นครับเล่น
โอเคครับโอเค
เย็นพี่พี่ใจเย็นเดี๋ยวก็โดนด่าอีกไง